สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่นิ่มอีกแล้วนะคะ กับคลิปใหม่ๆ มาดูโป๊ยเซียนดอกเยอะ ดอกเต็มเต็มกระถางเลยเห็นไหม เอามาดูกันเลย กระถางนี้แม่นิ่มปลูกมาหลายปีแล้ว สองกระถางเนี่ยปลูกมาหลายปีแล้ว สาเหตุที่ดอกเต็มดอกเยอะแบบนี้ แม่นิ่มใช้อะไร อยากรู้ไหมเพื่อนๆ อยากรู้ไหม แม่นิ่มสิมาบอกเลยค่ะเคล็ดลับของแม่นิ่มที่ เอาอันใดใส่ให้เราบำรุงดอก ออกดอกตลอดปีเนาะค่ะเนาะ แม่นิ่มสิมาบอกเลย นี่มาดูกันเลยค่ะ สิ่งที่แม่นิ่มที่เอาใส่เขานะ มันจะเป็นนี่เลยค่ะ เปลือกกล้วยสุกเฮาตากแห้งก่อนนะคะเนาะ เปลือกกล้วยสุกเฮาตากแห้งก่อน แม่นิ่มสิเอาใส่ในกระถางเข้าไปเลยค่ะ สิเอาใส่ในกระถางเข้าไปทุกกระถางเลยค่ะ พอเฮาใส่แล้ว เฮาก็สิหดน้ำ หดน้ำตามเลยค่ะ หดน้ำตามเลย อันนี้ก็จะเป็นเปลือกกล้วยค่ะ เปลือกกล้วยที่ตากแดดไว้แล้วนะคะเนาะ เปลือกกล้วยที่ตากแดดไว้แม่นิ่มก็สิเอามาใส่ ใส่เขาทุกกระถางทุกกระถางเลยค่ะ แต่ไอ้ต้นที่ดอกไอ้งามๆดอกเต็มกระถางอยู่นี่แม่นิ่มก็ปลูกมาหลายปีแล้ว แม่นิ่มก็ได้ลองเฮ็ดลองเบิ่งว่ามันสิได้ผลบ่ แต่ก็มีส่วนอยู่ว่าเป็นพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังแม่นิ่มก็ใส่คือกัน แต่อีกส่วนหนึ่งที่เป็นเปลือกกล้วยไอ้สุกมาตากแห้ง แล้วแม่นิ่มก็ได้ใส่คือกันค่ะ พอแม่นิ่มใส่แล้วก็หดน้ำตามเลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่นิ่มสิมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่เปลือกกล้วยที่แม่นิ่มตากแดดไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ แม่นิ่มตากแดดไว้แล้ว เดี๋ยวแม่นิ่มสิมาใส่ให้เบิ่ง นี่ก็สิเป็นเปลือกกล้วยที่แม่นิ่มใส่ไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ แม่นิ่มก็สิใส่จั่งซี้เลยค่ะ ใส่ตามในกระถางเลยค่ะ วิธีใส่ก็ธรรมดาธรรมดาเฮาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ใส่ไปเลยค่ะ ใส่เข้าไป ใส่ไว้แบบนี้เนาะค่ะเนาะ พอใส่ไว้แบบนี้แล้วก็แม่นิ่มก็สิหดน้ำตามเลยค่ะ รดน้ำตามเลยค่ะ น้ำแม่นิ่มก็สิเอารดตามเลยค่ะ เพราะว่าเปลือกกล้วยนี่ ถ้าเฮาหดน้ำตามแล้ว เขาก็สิย่อยสลายของเขาไปเอง มันก็สิใช้เวลาแหน่ แต่มันก็อาจจะเฮ็ดให้โป๊ยเซียนของเฮาเจริญเติบโตหรือว่าเป็นดอกตลอดปีเนาะค่ะเนาะ แต่แม่นิ่มก็สิเฮ็ดมาแบบนี้ตลอดเลย เพราะว่าแม่นิ่มก็เคยเบิ่งในคลิปคือกัน แต่ว่าก็บ่ทันได้เคยลองเบิ่ง พอแม่นิ่มมาลองเบิ่งแล้วก็คือจั่ง ดอกของโป๊ยเซียนของแม่นิ่มเนี่ย เริ่มจะดก เริ่มจะงามเนาะค่ะเนาะ แต่ละต้นแต่ละกระถางของแม่นิ่มก็เลยเริ่มเป็นดอกหลายแล้ว นี่ค่ะ พอแม่นิ่มมาเฮ็ดแบบนี้มันก็โอเคอยู่ค่ะ เพราะว่ามาลองเฮ็ดลองเบิ่งว่ามันสิได้ผลบ่ แต่แม่นิ่มก็เลยมาลองเฮ็ดลองเบิ่ง ก็ได้ผลอีหลีค่ะ ดอกมันก็เริ่มออกตลอดปีเลยเนาะค่ะเนาะ ดอกสิเริ่มออกตลอดเลยค่ะ เราใส่เปลือกกล้วยแล้วเราก็รดน้ำตามเลยค่ะ นี่ค่ะ โป๊ยเซียนของแม่นิ่มค่ะ เริ่มสิออกดอกแล้ว แต่ว่าปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักของเราบางอย่างเราก็ได้ใส่คือกันค่ะ ก็บ่แม่นว่าตั้งแต่เปลือกกล้วยอย่างเดียว แต่เปลือกกล้วยมันก็มีส่วนที่ดีของเขาอยู่ค่ะ เพราะว่าก็คือได้ผลอยู่ เวลาแม่นิ่มใส่ไปแล้ว รู้สึกว่าดอกโป๊ยเซียนเนี่ยสิออกตลอดเลยค่ะ ออกตลอดเลยค่ะ แม่นิ่มก็อยากให้เพื่อนๆเฮ็ดลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันสิได้ผลบ่ แต่ว่าแม่นิ่มเฮ็ดมาแล้วคือบ่ได้ผลอีหลีค่ะ เพื่อนๆลองเฮ็ดกันเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้แม่นิ่มขอมาบอกเพื่อนๆให้ลองทำเบิ่งว่ามันสิได้ผลบ่ แต่สำหรับแม่นิ่มได้ผลอีหลีค่ะ ให้เพื่อนๆลองมาเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่นิ่มก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่นิ่มแหน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ